ต้นแบล็คเมจิกนะคะ ตอนนี้หน้าร้อนแบล็คเมจิกจะเป็น ง่ายคือ ใบไหม้ แบบนี้นะคะ สังเกตจากใบถ้าขอบ เริ่มเป็นสีน้ำตาลขอบไหม้ นี่นะคะ เรียกว่าโรคใบไหม้ หรือใบเป็นสนิม และสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราให้ปุ๋ยให้อะไรแล้วยังไม่สมบูรณ์ ให้ดึงรากขึ้นมาดูนะคะ บางครั้งราก จะเป็นรากเน่า เราต้องมาล้างให้สะอาด แล้วก็เลือกรากที่ เสียดึงทิ้งไป พอล้างสะอาด เราก็นำ เอาไปแช่น้ำปูนใสนี่นะคะ น้ำปูนใส ปูนกินกับหมากเนี่ยแหละค่ะ เอามาเอาปูนมาแช่ไว้สักหนึ่งคืน แล้วก็จะเป็นน้ำใสแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปเทใส่ แช่ราก เพื่อฆ่าเชื้อรา ฆ่าเชื้อราที่รากที่หัว ขั้นต่ำสักครึ่งชั่วโมง พอเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปปลูกในดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ใบที่เสียเราตัดทิ้งเลยค่ะ พอตัดทิ้งแล้ว เขาก็จะ ออกใบใหม่แบบนี้นะคะ พอออกใบใหม่ที่เราทำความสะอาดรากทำความสะอาดหน่อ ใบเขาก็จะสวยสมบูรณ์เหมือนเดิมค่ะ ต้นแบล็คเมจิกนะคะ การดูแลต้นแบล็คเมจิกค่ะ